นี่ของป้านี่คือ นี่นี่อันนั้นแหละนั่นนะคะนี่คือเอามาด้ามมันออกมาจากตรงนี้ด้ามมันออกแบบหลอกมาจาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเพลินพิศบรุกมั่นค่ะ
อ่าชื่อกระสันสุขดีครับ
ค่ะเอ่อเราสองคนวันนี้ก็คือเป็นตัวแทนในนามของสมาคมนะคะ ที่จะ บอกเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมเราถึงมีการจัดการเรียนการสอนเรื่องคอร์สตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นในหนนี้นะคะ เนื่องมาจากว่า คนผู้หญิงไทยนะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยมีจำนวนเยอะมากขึ้น แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนดี แต่ด้วยความที่อาชีพนี้ปักตัดแก้ทรงเสื้อผ้านะคะ เอ่อเป็นอาชีพที่คนดัตช์ไม่ทำกัน ที่สำคัญส่วนมากคนที่นี่เขาก็เวลาจะไปตัดเย็บขากางเกงทีอะไรทีก็เสียดายตังค์นะคะ ก็คือตังค์มันเยอะพอสมควร เอ่อเมื่อก่อนราคาประมาณ สิบ ยูโร
ใช่ครับ
ตอนนี้ราคาเปลี่ยนแล้วเท่าไหร่คะน้องเบียร์
อ่าอ่าเริ่มต้นส่วนใหญ่แถวบ้านก็จะเริ่มที่ยี่สิบยูโรขึ้นไปครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมองเห็นความสำคัญว่า เอ๊ะ ถ้าเราจัดโครงการนี้ขึ้นมาจะมีใครสนใจไหมนะ เพื่อจะหนึ่งอันดับแรกเลยคือแก้ให้เสื้อผ้าของเราเองหรือคนในครอบครัวหรือ
ครับเป็นการช่วยอ่าประหยัดค่าใช้จ่ายในในในบ้านครับ
ค่ะ และอีกที่สำคัญถ้าสมมุติว่าเราเก่งขึ้น ชำนาญขึ้นตรงนี้เราก็คือรับตัดได้เลยนะคะสำหรับแก้เปลี่ยนทรงนะคะ ให้คนทั่วๆไป ซึ่งงานมีเยอะมาก นะคะ แต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่รู้ตลาดแค่นั้นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำเป็นเรารับได้ปั๊บ เราก็จะมีรายได้เข้ามาตรงนี้เสริมเข้ามานะคะสำหรับครูที่เรา ให้มาช่วยสอนในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้อาสาสมัครก็คือน้องแนตตี้ แต่เดี๋ยวจะมีวิดีโออีกส่วนหนึ่งเข้ามาเสริมนะคะว่าทำไมน้องถึงเข้ามาช่วยนะคะ แต่นี่ก็คือถือว่าเป็นอาสาสมัครของสมาคมของเราเหมือนกันนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยโดยที่เราไม่ได้ เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฟรีนะคะ งานอาสาสมัครเราไม่มีการจ่ายตังค่าสอนอันใดๆทั้งสิ้นนะคะ
โปรเจกต์นี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากทางสถานทูตไทยในกรุงเฮกกับทางวัดพุทธวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนะครับที่อนุเคราะห์สถานที่ให้ทางไทยสมาคมนะครับได้ได้ได้มาใช้พื้นที่ในการจัดงานนะครับผม
ขณะนี้ตอนนี้โปรเจกต์ที่เรามีก็คือตัวนี้นะคะ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่เราอาจจะมีการต่อยอดสอนการทำ pattern เสื้อผ้า สำหรับคนที่สนใจในโอกาสต่อไป ก็ต้องรอติดตามข่าวจากสมาคมนะคะ ไทยสมาคม นะคะสำหรับคราวหน้า
ตัวโปรเจกต์งานตัดเย็บครั้งนี้ครับมีผู้สมัครนะครับที่มา onsite คือมาที่วัดครับทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านนะครับผมแล้วก็
ออนไลน์
ออนไลน์นะครับ สิบสาม ท่านนะครับผมทั้งหมด
ค่ะซึ่งการจัดการเรียนครั้งนี้ของเราจะมีทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะสำหรับคนที่ onsite เราจะให้โอกาส cancel ไม่มาได้หนึ่งครั้ง แล้วก็คือคุณจะต้องเข้าร่วมทั้งหมด สี่ ครั้ง แล้วก็จะได้ใบประกาศนียบัตรด้วยจากทางสมาคมค่ะ สำหรับคนที่อยากรับกับมือท่านทูตหรือบางทีเราอาจจะให้ท่านมหาจำเริญเจ้าอาวาสวัดนะคะ มอบประกาศนียบัตรให้ในวันที่ สิบห้า ถ้าอยากได้ก็เข้ามาร่วมกันที่วัดค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้เริ่มไปแล้วสองครั้ง แล้วก็คนที่พอได้ข่าวอย่างเงี้ย เนาะก็อยากที่จะมาเรียนเข้ามาแทรกได้ไหม
ถามว่าเข้ามาแทรกได้ไหมยินดีครับแต่ว่าจะได้เฉพาะในส่วนของการเรียน ทางออนไลน์เท่านั้นครับแต่ว่าจะไม่ได้ ตัวประกาศ ประกาศนียบัตรครับแล้วก็อาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนครับเพราะว่าในการเรียนแต่ละครั้งนี้คือก็จะครูครูก็จะเป็นสอนไปหลายส่วนแล้ว
ให้มั่นใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณต้องใช้จักรเป็นแล้วจริงๆ เพราะว่า ในคลาสแรกกับคลาสนี้เรายังมีการสอนว่าโอเคคุณจะกรอได้อย่างไร ใส่ได้อย่างไรได้อัตโนมัติอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือคือเรายังสอนแต่ถ้าเป็นคลาสหน้าเราจะไม่มาสอนตรงนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจจริงๆว่าโอเคความรู้เรื่องนี้เรามี นะคะ
เล้งคือความยาวความยาวของความยาวของฝีเข็ม
อ๋อ
อันนี้ไม่ไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ มันจะมีผลต่อเมื่อเราเย็บเส้นตรง
ค่ะ
ความยาวของอันนี้ค่ะ จะสั้นจะยาวอยู่ที่เราปรับตรงนี้
ค่ะ
แต่อย่าไปปรับเล่นบ่อย อยู่ที่เบอร์สี่ก็อยู่ที่เบอร์สี่ตลอด
ค่ะ
อย่าไปโอ๊ยเดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์สองจะเปลี่ยนเบอร์สาม
แม่นบ่
เดี๋ยวมันทำงานไม่ถูกเดี๋ยวมันรวนมันก็มันก็จะแบบ
อ๋อเดี๋ยวมันปวด
นะ
เดี๋ยวมัน
หัว
โอ้ไม่เอาและไม่ทำและคนนี้เปลี่ยนเป็น
hangover เดี๋ยวก็หนึ่งหนึ่งกับสี่นี่
ห่างกันค่ะ
ค่ะน้องเบียร์มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ